ตรงเนี้ยเป็นส่วนของคูปองนะครับสำหรับใครที่น้องๆที่เล่นนะครับ แนะนำว่า อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้นะผมอยู่ในเกม F Class Adventure นะครับสำหรับใครที่เคยดูพวกอ่าอนิเมะหรือว่ามังงะหรือว่ามังวานะครับที่แบบพระเอกกระจอกแล้วอยากจะเป็นนักผจญภัยที่เป็นคลาส S หรือเก่งๆอะไรเงี้ยนะครับ เกมเนี้ยมันจะให้เรารับบทบาทเป็นแบบนั้นนะฮะก็คือเราจะเป็นนักผจญภัยนะครับ ซึ่งเราจะค่อยๆไต่เต้ากันขึ้นไป จนคิดว่าน่าจะเทพอะนะฮะก็ไปลองดู teaser อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันน่าเล่นแล้วก็เกมมันเล่นง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูเลยแล้วกันนะฮะอย่างแรกนะครับเขาจะให้เราสมัคร Account หรือว่าเป็น Guest Login ก็ได้สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงจังก็แนะนำให้ Login ผ่านอีเมลนะฮะหรือว่า Apple ไอ ดี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะแค่ลองเล่นเฉยๆเฮ้ยไม่รู้จะสนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็น guest ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไป login ที่หลัง แต่สำหรับครั้งนี้นะครับผมจะลองเป็น guest เข้าไปก่อนนะ คือเกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราเพียงแค่ไม่ต้องกดตีด้วยนะ เราแค่ set อะ set skill นะครับ เนี่ยเรากด auto ปุ๊บเนี่ย แล้วตรงข้างล่างเนี่ย ตรงที่เป็นรูปบวกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ skill ให้เราไว้นี่นะครับ วิธีเล่นนะครับ ผมแนะนำให้ทำตาม quest ของมันนะครับ มุมขวาข้างบนข้างล่างซองจดหมายเนี่ยนะครับ มันจะมี quest อยู่ อันนี้เขาบอกว่าให้เราไปอัปเกรด ก็คือถ้าเกิดเราไม่อ่านไม่ออกอะไรเงี้ย น้องๆแค่กดปุ่มตรงนี้ครับ แล้วมันจะมีปุ่มสีเหลืองตรงนี้เหมือนสอนให้เราเนี่ย แล้วเราก็จะอัปเกรดตามมันนะครับ มันบอกให้เราอัพเลเวลไปถึง ยี่สิบ นะครับ เราก็จะอัพ Attack ไป ยี่สิบ วิธีกดอันนี้นะครับ ก็จะกดทีละครั้งก็ได้ หรือว่าจะกดทีละแบบ ยี่สิบ ครั้งหรือ ร้อย ครั้งก็ได้นะครับ มันมีตัวคูณข้างล่างเนาะ แล้วก็สามารถกดค้างก็ได้สำหรับใครที่แบบมีเท่าไหร่อยากใส่ให้หมดเลย all in เนี่ยก็คือกดค้างก็ได้นะฮะ ทีนี้เขาบอกให้เราอัพอันนี้อีกครับ ยี่สิบ ครั้งเหมือนกัน เราก็จะกดอันนี้ไปเลยนะ คูณ ยี่สิบ อันนี้มันให้อัพเหมือนเดิมครับ เป็น def ก็คูณ ยี่สิบ เหมือนกันครับ แล้วก็กดรับของรางวัลนะฮะ ทีนี้เขาจะให้เราใส่ดาบ เราก็ใส่เข้าไปครับ แล้วทีเนี้ยมันก็บอกว่าให้เราเนี้ยเหมือนกับรวมร่างดาบ คือพอเรามีคลาส D นะครับ ครบสีเขียวครบในเนี้ยมัน ห้าทับสี่ ใช่ไหมพอเราครบแล้วเนี่ยเราสามารถแลกเป็นคลาส C ได้นะครับ เราก็เอาไปแลกนะครับ ก็จะได้คลาส C มา หนึ่ง อัน แล้วเราก็ใส่คลาส C ไปเลยครับ แล้วก็กดตามไปเรื่อยๆครับทำตาม quest ไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยเขาจะบอกว่าให้เราอัพเลเวลอันนี้นะครับ พออัพเสร็จปุ๊บ อันเนี้ยมาถึง skill แล้ว คืออันเนี้ยมันจะเป็นเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปกันแบบเร็วๆเนาะ ก็คือพอใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเกมนะฮะมันจะไม่อัพเลเวลให้เราเนาะแต่ว่ามันจะเก็บค่า อี เอ็กซ์ พี ให้เราไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่กดอัพตอนนี้เราไปกดอัพอีกทีข้างหน้า มันก็จะเด้งไปเลเวลแบบเลเวลสิบเลเวลยี่สิบให้เราเลยนะฮะเราก็กดรับไปเลยครับอ่านี่นี่ก็เป็นเลเวลแปดเราก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆครับอันนี้ให้อัพ Attack ห้าเราก็จะอัพไปเลยครับห้าครั้งอันนี้ เอช พี ห้าครั้งจริงๆไม่ต้องกดอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเราเห็นถ้าเรารู้ว่ามันอยู่หมวดอย่างเงี้ยเรากดรับปุ๊บมันเป็น def ใช่ไหมครับ def ก็กดรับด้วยกดอัพไปเลยครับห้าครั้ง ต่อไป ถ้าไม่รู้อะไรก็แค่กดครับแล้วมันก็จะสอนให้เราเนี่ยแล้วมันก็จะให้เราอัพไปครับห้าครั้ง อ่าเราก็ได้ชุดเกราะครับ มันก็จะให้เราไปด่านที่สองครับ คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีด่านนี่นะฮะ จะสามารถเลื่อนด่านไปเรื่อยๆนะครับทางขวา รู้สึกว่าจะสุดแบบไกลมากๆนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนไปดู ผมจำไม่ได้ว่าด่านเท่าไหร่อ่ะ แต่แบบมันไกลแบบไกลโคตรๆอะครับ แล้วก็มันยังมี tower ตรงเนี้ยสามารถเล่นได้อีก ซึ่ง tower อันเนี้ยอันบนนะครับ มันจะได้เน้นเลเวล เน้นเงิน อันที่สองเนี่ยเหมือนเน้นพวกของตีบวกอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันที่สามก็คือเป็น challenge นะครับ ก็คือมันจะมีเป้าว่าทำได้ หมื่น แต้ม จะได้ของรางวัลอันนั้น ได้แสนแต้ม ได้ของรางวัลอันนี้เนาะ ก็ตามชื่อเลยครับ บอสก็จะตีได้ แล้วบอสเนี่ยก็จะมี step แบบว่าสามารถเปลี่ยนเลเวลของบอสได้ คือเวลาบอสเลเวลเยอะเนี่ย เราจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เยอะ ได้ของรางวัลเยอะขึ้นนะฮะ ตัวตรงกลางเนี่ยนะครับ เวลามันก็คือไอ้เจ้าบอสตัวที่สองเนี่ยนะครับ เวลาได้เหรียญเนี่ยนะครับ มันก็จะเอาของรางวัลก็คือจะได้เหรียญตรงเนี้ยมาอัพไอ้พวกตรงนี้นะครับ ค่า stat แบบนี้นะฮะ คือเกมนี้เนี่ยที่มันสนุกนะครับ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะหรือ skill เนี่ยนะฮะ เราต้องสุ่ม เราต้องเหมือนกับสุ่มกาชานะครับ บางทีอ่ะคนเริ่มต้นใหม่อาจจะได้ของดีก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่ดวงเลย เวลาเราแบบที่ผมแบบต้องทำงานหรืออยากดูการ์ตูนใช่ไหมฮะ เราแค่เลื่อนแอปขึ้นไปครับ แล้วก็พับไปครับ แล้วคุณก็ไปเข้า YouTube ใช่ไหมฮะ แล้วคุณจะดูอะไรก็ได้ครับ คุณก็เลือกดูเลยครับ ดูเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณกลับมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ stat ทุกอย่างที่มันได้ไปอ่ะ มันจะเก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา คุณได้อะไรบ้าง คุณได้เงินเท่าไหร่ ได้ของอะไรบ้าง ได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าน้องๆเข้ามาเล่นนะครับ กดรับไปเลยครับ ตรงนี้เป็นส่วนของคูปองนะครับ สำหรับใครที่น้องๆที่เล่นนะครับ แนะนำว่าให้รีบมากรอกนะครับ จะเป็นณปัจจุบันที่ทันนะครับ จะเป็นสองโค้ดนี้นะครับ ก็คือ Goodbye สองพันยี่สิบสาม กับ Winter สองพันยี่สิบสาม เราเพียงแค่ก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่ Setting ครับ แล้วก็ Account ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงคูปองเนี่ย เราแค่กดวางเลยครับ แล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ กด Confirm ครับทุกคน แค่นี้คุณก็จะได้ของรางวัลไปอยู่ในกล่องจดหมายแล้วฮะ นี่ครับ ที่เขาให้เรามาก็จะเป็นแบบของรางวัลทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็กดรับเลยครับ เนี่ย เพชรหกหมื่น แปดหมื่น ได้ไอเหรียญพวกนี้ก็คือเป็นเหรียญไว้สุ่มกาชานะครับ ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะมีมาเรื่อยๆ เพราะว่ารู้จักไอไอย้อนหลังคูปองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีน เดือน สิบเอ็ด เขาก็แจกนะครับ เดือน สิบ เขาก็มีให้ skin ของในเกมนี้นะฮะ มันก็จะบวก stat นะครับ อย่างตัวเนี้ยก็จะบวกแบบ Final Damage นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Final Damage อันนี้ก็ Max Damage อันนี้ เอช พี อ่ะ อันนี้มีตัว เอช พี ด้วย พอเราสุ่มไปจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยหลอดมันเต็มปุ๊บ มาจะบอกว่า Sword Summon เนี่ย เลเวลสอง คือยิ่งเลเวลเยอะนะฮะ คุณยิ่งได้ของที่มัน rare ขึ้นนะฮะ แล้วก็ในระหว่างที่ level up เนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลขึ้นมาด้วยนะครับ skill เนี่ยนะฮะ แบ่งเป็น สี่ สาย เป็น Slash Aura Magic แล้วก็ Blessing ก็คือ damage สาม sup หนึ่งประมาณนี้นะฮะเมื่อเรามีสมุดอัปเกรด skill นะฮะเราสามารถกดอัพไปเรื่อยๆครับกดค้างก็ได้ครับพอมันค้างปุ๊บมันก็จะมีปุ่ม awakening ขึ้นให้นะพอเรากด awakening เนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัว skill แล้วก็ชุดเกราะก่อนหน้านี้น้องๆอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่สุ่มชุดเกราะซ้ำๆเอาไปทำอะไรได้นอกจากการที่จะเอาไปแลกให้ชุดเกราะมันเป็นเลเวลที่ดีขึ้นได้เหมือนกับของอาวุธนะฮะสีม่วงเนี่ยก็คือเป็นแค่ระดับ rare นะส่วนไอ้ล่างสุดเนี่ยก็คือระดับแฟนตาซีเลยนะก็คือระดับแบบมหาโหดถามว่าไอ้แฟนตาซีนี่สุดหรือยังยังครับน้องๆน้องๆจะเห็นว่าบนชื่อ slash เนี่ยนะฮะจะมีคำว่า skill awakening level หนึ่งคือเมื่อกี้เรา awakening ไปสองครั้งใช่ไหมฮะเนี่ยมันจะได้แต้มมาสองแต้มเราต้อง awakening ให้ได้ครบยี่สิบแต้มเพื่อจะเปลี่ยนเลเวลเป็นเลเวลสองทีนี้การ awakening อ่ะได้อะไรใช่ไหมฮะมันได้ไอเนี่ยครับเมื่อคุณ skill awakening ไปถึงเลเวลสิบหกแล้วนะครับเลเวลสิบหกก็คือไอ skill awakening คุณเลเวลสิบหกเนี่ยคุณจะสามารถปลดปล่อย skill ระดับเทพได้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่คือ skill ระดับเทพนะครับพวกสีฟ้าๆเนี่ยคือ skill ระดับเทพซึ่งมันต้องใช้การปลดล็อกในการเอามาใช้นะครับทีนี้น้องๆก็จะถามว่าพี่ครับเหรียญพวกนี้เอามาจากไหนเหรียญที่เอาไว้ซื้อ skill ซื้อ skin อะไรพวกนี้ครับมันแยกกันหมดเลยนะครับ เหรียญซื้อ skill ก็อย่างหนึ่งเหรียญไอแผ่นซื้อ skin ก็อีกแบบหนึ่งเหรียญ skill เนี่ยเราสามารถได้จากการสุ่มนะพอเราได้จากการสุ่มแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอาเหรียญตรงนี้นะฮะมาสามารถสามารถมาซื้อได้เลยซื้อแผ่น skill ที่คุณอยากจะได้อย่างเช่นเมื่อกี้เราต้องการอันเนี้ยเราก็สามารถซื้อได้เลยครับ ห้าพัน แต้มแต่ว่า ห้าพัน แต้มเนี่ยได้แค่หนึ่งแผ่นนะฮะสำหรับน้องๆก็งงว่าเอ้ยพี่ถ้างั้นน่ะเราก็คือสุ่ม skill ไปเรื่อยจนเราได้เหรียญแล้วเราก็มาซื้อไอ้ skill แบบตัวเทพไปเลยได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่เราจะใช้ไม่ได้อ่าทำไมพี่ถึงรู้ใช่ไหมฮะน้องๆน้องๆอาจจะว่าพี่แม่งมโนหรือเปล่าพี่แม่งยังเลเวลแบบหน่อยเดียวเองพี่จะรู้ได้ไงใช่ไหมฮะก็คือผมอ่ะมีอีกตัวหนึ่งคือผมเนี่ยได้เล่นไอ้ตัวเนี้ยมาเนี่ยเรียกได้ว่าประมาณ สามสี่ วันแล้วฮะคือ สามสี่ วันเนี่ยณปัจจุบันนะนะผมได้เติมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพื่อไม่ต้องมานั่งดู ad แต่อย่างอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็เนี่ยครับเวลาเราปิดไปดู YouTube ไปทำนู่นทำนี่เนี่ยพอเรากลับมาใหม่เนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้ครับเนี่ยได้เงินสามสิบเอ็ดล้านได้เหรียญได้เพชรได้ตัวบวกได้ item พวกนี้นะครับเวลาคุณตีไอตัว monster เนี่ยแล้วคุณได้ item นะฮะจาก monster พวกนี้นะครับนอกจากเงินเนี่ยมันดีมันจะมีของมี item drop ออกมาซึ่งเราเนี่ยสามารถเอา item มาขายได้การที่จะขาย item พวกนี้ได้เนี่ยคือเราเนี่ยต้องทำให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับคือเนี่ยต้อง complete โดยที่เลเวลสี่ก่อนแล้วคุณถึงจะมาสามารถมากดขายตรงนี้ได้เนาะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ถึงเลเวลสี่เนี่ยคุณไม่สามารถขายได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเปย์คุณแค่จ่ายเงิน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เพชรคุณสามารถปลดล็อกแล้วก็คิดว่าน่าจะขายได้เลยไอเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เพชรเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ครับผมสามารถจ่ายพันกว่าเพชรเนี่ยได้แล้วผมสามารถเลเวลสี่ได้เลยไหมไม่ใช่นะฮะน้องๆจ่ายพันกว่าเนี่ยคืออัพเป็นหนึ่งเลเวลเนาะอ้ออีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จ่ายหนึ่งร้อยเก้า เก้าสิบเก้า นะครับไม่ต้องดู ad เนี่ยมันจะได้ตรงนี้มาด้วยครับเวลาคุณ on ตัวทิ้งเอาไว้หรือว่าคุณยิ่งเล่นนานๆนะครับพวกนี้มันยิ่งคูณขึ้นเรื่อยๆเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็จะได้ของมากขึ้นได้ item มากขึ้นนะครับใครอยากเล่นเองก็ได้นะครับมันจะตีให้เองเพียงแต่ว่าเราต้องกดเพื่อใช้ skill นะครับบางคนอาจจะเฮ้ยพี่ไปกดโดนแล้วเนี่ยอยู่ๆมันใช้แค่ skill เดียวอะพี่ผมทำยังไงก็คือเพียงแค่คุณลาก skill ขึ้นครับเนี่ยคุณลาก skill ขึ้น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 แล้วก็จบเลยครับทุกอย่างก็จะง่ายๆคือการที่ลาก skill ลงอ่ะมันจะทำให้ bot เนี่ยไม่ใช้ skill อันนั้นหนึ่ง skill มันจะใช้แค่ไอ้ห้า skill ที่เหลือที่เราเลือกเอาไว้นะที่เราเอาเซตไว้ข้างบนเราจะมาดู stat กัน stat ผมณปัจจุบันนะนะผมเลเวล หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม คือผมเพิ่งเล่นประมาณสัก สองสาม วันที่แล้วนะก็ได้ประมาณนี้เพราะว่าเวลาก่อนนอนอ่ะเราแค่เข้ามากดรับนู่นรับนี่แล้วก็ปิดไปทำนู่นทำนี่นะแล้วเราก็นอนตื่นเช้ามาแม่งก็ได้แบบได้เลเวลได้เงินแบบเยอะมากครับอย่างที่ผมบอกว่าชื่อเกมมันชื่อ F Class ใช่ไหมฮะแน่นอนว่ามันมีการสอบเลื่อนคลาสฮะตอนปัจจุบันเนี่ยผมอ่ะต้องสอบเลื่อนคลาสขึ้นขึ้นคลาส C แต่ว่ามันยังไม่ผ่านคือคลาส C พอผ่านแล้วเนี่ยมันจะได้ skin ตัวนี้นะครับซึ่ง skin เนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกว่ามันก็ได้ stat นู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะซึ่ง skin เนี่ยมีการ awake ขึ้นด้วยนะฮะจนเป็น rank แบบโคตรพ่อโคตรแม่ฮีโร่ <laughs> คือเนี่ยมันยังไม่สุดเลยแบบฮีโร่ เอส เอส อ่ะคือสูงสุดคือฮีโร่ เอส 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 Card อ่ะคือแบบโคตรไปโคตรไกลอ่ะถ้าน้องๆอาจจะถามว่าพี่ครับแล้วเราจะดูได้ไงว่าแต่ละด่านใช้ def ใช้ attack อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมฮะมันมีดอกจันอยู่ข้างหลังด่านครับเราสามารถดูได้เลยครับว่า monster ในด่านนี้ attack เท่าไหร่ attack speed เท่าไหร่เลือดเท่าไหร่แล้วก็ def เท่าไหร่นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ดูอยู่ชมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะสำหรับเกมนี้บ๊ายบายจ้า